สวัสดีค่ะ วันนี้อันช่างซ่าบ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวโอ้เฮ็ดอันผ้าให้เบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าคลิปนี้สิมาเฮ็ดปลาส้ม ปลาส้ม ปีปลาส้มแบบว่าปลาสดๆนะคะอันชาวบ้านเพิ่นไปหามาแล้วเพิ่นเอามาให้แล้ว ก็เลยบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกินก็เลยออกไอเดียเป็นเฮ็ดปลาส้มค่ะปลาส้มรสเด็ด รสแซ่บๆค่ะ ในวัตถุดิบที่เฮามีอะค่ะก็เฮ็ดไป มาค่ะมาเบิ่งเลยค่ะ นี่ อันนี้คือปลาใหม่ๆแล้วค่ะใหม่ๆสดๆดิ้นดับตับตับตับพุ่นละแล้วก็เอาไปล้างขอดเกล็ดแล้วล้าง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 แล้ว ล้างแล้วให้แช่เกลือนะคะแช่เกลือไว้ ประมาณ อันนี้คือ3โล4ขีดเด้อค่ะ3โล4ขีดนี่ให้เอาเกลือเนี่ยถ้วยหนึ่งถ้วยปริมาณของถ้วยน่ะ คือลงไปแช่เกลือไว้คืนหนึ่งอะค่ะล้างดีๆทำความสะอาดอันขั้นตอนล้างปลาบ่ได้บอกค่ะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งกะให้อัน คิดเอาว่าล้างปลา คั่วปลานั่นล่ะ แล้วบัดนี้เอาเกลือเนี่ยเด้อถ้วยหนึ่งแช่ไว้ค่ะแช่ไว้ในกับ ในแช่น้ำเกลือนั่นล่ะไว้คืนหนึ่งค่ะ พอคืนหนึ่งแล้วเราเอาปลาน่ะไปล้างเกลือออกมาล้างให้สะอาดนะคะ บัดนี้เราสิมาผสมสูตรที่มีก็คือ อันนี้ช่างซาสิเอาข้าวเหนียวห่อละ5 บาทนะคะแล้วก็ใส่อันอิหยังก็เขาเอิ้นอันข้าวคั่วนำให้มันหอมค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็เกลือถุงหนึ่งถุงละ5 บาทเด้อค่ะนี่ปริมาณเนี่ยกับปลา3โล3โล4ขีด อันนี้ค่ะ นี่ผงชูรสเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยสังซาใส่ซ้อนโต๊ะหนึ่ง อันนี้ก็กระเทียมเด้อค่ะใส่หลายๆก็หอมหลายๆคือกันค่ะเนี่ยกระเทียม เนี่ยค่ะ แล้วก็เกลือนี่แหละค่ะ คือกะบ่ยากแต่กะบ่แต่ว่าวิธีถนอมอาหารชนิดหนึ่งอะค่ะ มา สังซาสิพาผสมเลยเด้อค่ะ ใส่ถุงมือ เนี่ยค่ะ ดึ๊บ เนี่ยค่ะ อ่ะเกลือลงมาก่อนค่ะ เกลือปริมาณน่ะ ถุงละ5 บาทนั่นแหละ เนี่ยค่ะโรยเลย อย่าลืมนะค่ะปลาล้างต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือถ้วยหนึ่งก่อนค่ะคืนหนึ่งแล้วกลับมาปลามาล้างใหม่ให้โตมันแข็งค่ะ แล้วก็ อีหยังอะข้าวคั่วกับข้าวเหนียว ใส่เพื่อให้มันหอมอะค่ะ แล้วก็กระเทียมเด้อ เนี่ย แล้วอันนี้ ค่ะขยี้บัดนี้ ขยี้ ขยี้ให้เข้ากับเนื้อปลาค่ะ อันนี้สูตรของ somsa เด้อ เนี่ยค่ะ คนเข้ากัน คนเข้ากันแล้ว ในเมื่อคนเข้ากันแล้วเด้อค่ะก็มาเรียงใส่อันนี้ เรียงใส่กระปุก เนี่ยค่ะ เด้อ เรียงใส่ไว้ค่ะ บัดนี้น้ำปลาเขาจะออกเองเด้อ เนี่ยค่ะ เรียงใส่ไว้ somsa เรียกข้าวคั่วเพราะหยังข้าวคั่วมันมีความหอมค่ะ ความหอมเพิ่มความหอมกระเทียมใส่หลายๆค่ะ เนี่ยอัดเข้าไปเนี่ย กระเทียมกับอันท้องปลา เนี่ยค่ะ กดให้แน่นค่ะ กดให้แน่น กดให้แน่น แล้วบัดนี้น้ำปลาเขาสิออกเองดอกเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว แล้วก็กดลงให้แน่นค่ะ กดลงให้แน่นแล้วบัดนี้ก็ปิดฝาไว้ค่ะ เอาไว้ประมาณ2อาทิตย์ก็นำมา อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง7วันค่ะ7วันก็นำมาทอดได้เลย นำมาทอดมาอบอะค่ะปลาส้มสูตร somsa ขั้นตอนก็แช่เกลือไว้คืนหนึ่งเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip เนี่ยค่ะ เมนู ปลาส้มล้านวิวค่ะ ขอบคุณค่ะ